โรงเรียนโนนจานวิทยา ขอนำเสนอรายงานโครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งมีรายละเอียดการดำเนินงานและผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ห้องน้ำของโรงเรียนมีการดูแลรักษาอย่างดี โดยพื้นห้องน้ำแห้งไม่ลื่น มีแสงสว่างเพียงพอ ผนัง เพดาน โถส้วม และโถปัสสาวะ ถูกทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ตามปกติ น้ำที่ใช้ในห้องน้ำสะอาด ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ภาชนะกักเก็บน้ำ และขันตักน้ำสะอาดพร้อมใช้งาน สายฉีดชำระทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่าย อ่างล้างมือและก๊อกน้ำในห้องน้ำสะอาดไม่มีคราบสกปรก มีสบู่พร้อมใช้และเพียงพอ ห้องน้ำมีการติดป้ายที่ชัดเจนสำหรับห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง รวมทั้งสัญลักษณ์ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยมีถังขยะที่สะอาดไม่รั่วไม่ซึม และมีฝาปิดตั้งอยู่ใกล้อ่างล้างมือ และในบริเวณห้องน้ำ สภาพแวดล้อมของห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกถูกจัดให้สวยงาม เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำมีจุดระบายน้ำทิ้งที่ถูกต้อง มีระบบดักกลิ่นย้อนกลับ ดักขยะเพื่อป้องกันไม่ให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น และท่ออุดตัน มีการทำความสะอาดและควบคุมดูแลห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม โดยมีห้องส้วมตั้งแต่2ห้องขึ้นไป แยกเป็นชายหญิง พร้อมป้ายที่ชัดเจน การให้บริการห้องน้ำสามารถทำได้ตลอดเวลาที่เปิดบริการสำหรับบุคลากรภายนอกและประชาชนทั่วไป โดยที่ห้องน้ำตั้งอยู่ในบริเวณที่ไม่ลับตา ปรับพื้นที่ให้ดูโล่ง สว่าง สะอาดเหมาะสม มีน้ำสะอาดเพียงพอ พร้อมทั้งมีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ตลอดเวลา มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาความสะอาด การใช้พลังงาน และความปลอดภัย รวมถึงห้ามสูบบุหรี่ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้งาน เพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน การดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับบริการที่ดีเยี่ยมและสอดคล้องกับมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัย